สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟังเรื่องของ win rate กันนะฮะ win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็มีโอกาสหมดตัวได้นะ นี่คือห้าเหตุผลที่มือใหม่ควรฟังนะฮะผมได้เรียนมาจากเป็นทวีตคุณยูมินะฮะ เธอบอกว่านะฮะ คุณสามารถล้มละลายได้นะ แม้คุณจะใช้กลยุทธ์การเทรดที่มี win rate ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะน่าสนใจนะครับว่า เรื่องของ win rate นั้นเป็นเหมือนกับคำโฆษณานะ เป็นเหมือนกับสิ่งที่ไว้อวดกัน ไว้ขายกันว่าเฮ้ยระบบชั้น win rate สูง แล้วก็มีนักเทรดจำนวนมากหลงไปฮะ ผมคุยกับนักเทรดหลายคนนะครับว่าเฮ้ยเขาเคยหลงไปเหมือนกัน มีคนอวดว่าระบบเขานั่นอะ win rate ระดับนี่เลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปใช้ครับ ปรากฏว่าขาดทุนยับเยินเลยฮะ ขาดทุนยับเยินเลยนี่เป็นเรื่องจริงนะเนี่ย ผมว่าเรื่องของ win rate ควรเอามาเล่าสู่กันฟังให้ท่านเห็นภาพมันนะ นักเทรดคุณโยมิเน้นว่านะ ชี้ว่านักเทรดที่ยังไม่มีวุฒิภาวะ สามารถล้มละลายได้เลย แม้จะใช้ระบบเทรดที่มี win rate ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเทรด ขณะที่นักเทรดมีประสบการณ์ครับ ยังคงอยู่รอด และทำเงินได้แม้จะชนะเพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะในการเทรดนั้นเปอร์เซ็นต์ชนะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ win rate ในการเทรดนั้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แต่มือใหม่ไม่รู้ครับ มือใหม่นั้นมักจะหมกมุ่นกับการหากลยุทธ์ที่เปอร์เซ็นต์ชนะสูง เพราะเขาเชื่อว่าชนะบ่อยเท่ากับกลยุทธ์ที่ดี ข้อนี้ผมเห็นด้วยนะ ผมเคยเป็นมาก่อน แล้วก็ผมคิดว่ามือใหม่ ทุกคนเป็นเหมือนกันครับ มันเป็นเหมือนกับ mindset เป็นทัศนคติ เป็นความเชื่อที่เราพกมาจากโลกของการใช้ชีวิตจริง เราได้รับค่านิยมครับ เรามีค่านิยม มีความเชื่อแม้กระทั่งมันเป็นเรียกว่าความฉลาดในเชิงมนุษย์ทั่วไปครับ ความฉลาดทั่วไปของมนุษย์ จะมองงี้ฮะ ไม่ต้องผิดนะ ไม่ต้องผิด แต่ว่าอยากจะบอกคุณว่าเกมการเทรดนั้นคุณต้องคิดในทิศทางที่ตรงข้ามกับมนุษย์ทั่วไปคิดฮะ มันจึงมีคำว่า mass psychology ไง แต่จริงๆนะต้องบอกว่าการที่คุณเข้ามาเป็นมือใหม่นะ คุณคาดหวังว่าคุณจะต้องเจอระบบเทรดที่มี win rate สูงๆระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ ปกติเลย ผมเอาภาพนี้ดูแล้วกันเนี่ย เราเป็นมือใหม่เรามี mass psychology หรือว่าเป็นความฉลาด โดยพื้นฐานมนุษย์ฮะ เราเข้ามาเราก็มองหาระบบที่มี win rate สูง บางคนเข้ามาปั๊บเนี่ยเฮ้ย มีคนบอกว่าระบบนี้ดีเว้ยไปใช้แล้วไม่ work เขาใช้แล้วขาดทุนก็ ทิ้งไปหาอันใหม่ ทิ้งไปเลยครับ หาอันใหม่ไปเลยครับใช้ระบบเนี้ยอ้าวขาดทุนทิ้งไปใช้ระบบใหม่มองหาตัวใหม่ฮะ เปลี่ยนไปเลยครับ แบบนี้เรียกว่า system hopping ใช่ไหมฮะ ใช้ไปใช้มาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็จะกลายเป็นร่วงลงมาครับปรูดเป็น stage หนึ่งครับขาดทุน ซ้ำซากและยับเยินฮะ เป็นเรื่องธรรมดาครับนักเทรดมือโปรนะฮะที่เขา ยึดเชื่อมั่นในกลยุทธ์ที่มี win rate สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนฮะ เข้ามาด้วยความเชื่อนี้ก่อนฮะเป็นเลมมิ่งนะกระโดดลงมาสู่ stage หนึ่ง จนกระทั่งเขา เริ่ม ยอมรับได้แล้วว่าเออว่ะเกมการเทรดมันไม่ใช่เรื่องของ win rate สูงนี่หว่า เขาก็ ตัดใจเปลี่ยนใจแล้วก็ปรับ มุมมองใหม่ว่ายังขอใช้ระบบเทรดที่มี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับแต่ขอ ให้ความสำคัญเรื่องของ risk reward นั่นแหละครับจุดเปลี่ยนทำให้เขา เริ่มที่จะพัฒนาการไปสู่ stage สองแล้วก็ stage สาม ดังนั้น การที่คุณเข้ามาด้วยความเชื่อที่เอ้ยโลกนี้มันมีซันตาคลอสเอ้ยเกมการเทรดนั้นมันมีระบบ win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับธรรมชาติมนุษย์ คุณ ไล่ล่าหาไปก่อนครับ หาจนกว่าคุณจะเหนื่อยครับแล้วค่อยเปิดใจรับระบบเทรดที่มี win rate แค่เป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใครก็ตามที่ สามารถจะเออทิ้งไอ้ความเชื่อแบบไร้เดียงสานี้ไปได้นะ กลับสู่โลกความจริงการเทรดได้ไวเท่าไหร่ครับคนนั้นแหละจะไปได้ไว จุดเริ่มต้นของการเป็นนักเทรดที่จะได้กำไรนะ คืออะไรครับ คุณยอมรับได้ว่าระบบเทรดที่ดีนั้น มี win rate เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูหราแล้วครับ <laughs> นี่คือนี่คือเรื่องจริงนะนี่คือเรื่องจริงที่ ยากจะยอมรับได้กับมือใหม่ฮะ แต่ถึงกระนั้นต้องบอกว่าไอ้การที่คุณไล่ล่าหาระบบที่มี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเรื่องธรรมดาครับเป็นธรรมชาติมนุษย์เพราะว่า เราเข้ามาสู่โลกการเทรดด้วยมุมมองในแบบที่ความเป็นมนุษย์ทั่วไป เราจะมองว่าการชนะเท่ากับดี การแพ้เท่ากับแย่ครับได้กำไรคือดี ขาดทุนคือแย่ พอคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย จะเลี่ยงการแพ้พอเลี่ยงการแพ้ปั๊บเราก็จะหลง ไปกับอะไรครับมองหากลยุทธ์ที่ชนะมากขึ้นครับ กลยุทธ์ที่ชนะ ทุกครั้งครับนี่ฮะ นี่จึงเป็นเรื่องราวของธรรมชาติมนุษย์ที่เราเป็นเลมมิ่งครับไปเลยครับ คุณจะ มันจะคล้ายกับคุณเคยดูหนังไหมที่ว่า พระเอก มันไปรบมันก็ตายมันเกิดใหม่เข้ามารบอีกครั้งหนึ่งรบไปเรื่อยจนกระทั่งมันแก้ปมได้มันก็จะเติบโตไปครับถ้ามันแก้ไม่ได้ก็จะวนกับกับชาติวนกลับไปเป็นจุดเดิมจุดเดิมไปเรื่อยฮะ การเทรดเช่นกันนะคุณจะเป็นอย่างนี้ คุณจะผิดซ้ำซากซ้ำซากตลาดมันจะต้องโทษคุณอะ ต้องโทษคุณตีคุณจุดเดิมครับจนกระทั่งคุณรู้ตัวว่าเออเรื่องนี้ไม่ควรทำแล้วคุณแก้ไขแล้วตลาดจะ ไม่ต้องโทษคุณในเรื่องเดิมครับนี่เป็นเรื่องจริงนะนี่ภาพการเทรดเลยนะดังนั้นเนี่ยอย่าพยายามครับ อย่าพยายามหรือพยายามเปิดใจก็ได้นะพยายามเปิดใจว่า เลิกเถอะ ตอนนี้ฉันเลิกที่จะมองหาระบบเทรดที่มี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละฉันจะ ไม่ละ แต่ ผมว่าการที่คุณจะ สามารถละทิ้งความเชื่อในการไล่ล่ามองหาระบบเทรดที่มี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น คุณต้องโดนนะฮะต้องโดนก่อนคุณต้องเป็นเลมมิ่งอะ ที่ตกลงมาตายหลายรอบครับจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไม่ไหวเส้นทางนี้ฉันไม่ควรมาแล้ว คุณต้องรู้ว่าเออ การที่คุณพยายามไล่ล่ามองหาระบบเทรดที่มี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณนะครับ ไม่ยอมตัดขาดทุนเพราะอะไรครับ การตัดขาดทุนหมายถึงคุณแพ้หมายถึงระบบของคุณนั้นมี win rate ต่ำลงแล้วคุณไม่ยอมครับ มันจึงมี ความเชื่อ ที่ว่าฉันจะไม่ขายไม่ขาดทุนผมเคยเจอนะฮะเคยเจอคนหนึ่งที่เขา ยังคงมีความเชื่อนี่อยู่ครับว่า เขาจะสร้างระบบเทรดที่ไม่แพ้เลย ไม่แพ้เลยครับ เขาจะซื้อหุ้นของบริษัทที่ไม่มีทางล่ม เขาจะซื้อหุ้นบริษัทที่ไม่มีทางล่มจมเลย แล้วเขาจะไม่ขายไม่ขาดทุนแบบเนี้ย ระบบเทรดเขามี win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ มีนะฮะแต่ พอคุณตั้งใจที่จะ ใช้ระบบเทรดหรือว่าต้องการระบบเทรดคุณมี win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณจะไม่ตัดขาดทุน แล้วคุณจะถัวเฉลี่ยขาดทุนแล้วคุณจะรีบขายทำกำไรไวเกินไปแล้วก็ ยื้อไม้ที่ขาดทุนไปเลยครับเพื่อให้มันกลับมากำไรนี่เป็นวังวนของอะไรครับนี่ฮะ เลมมิ่งครับกลับลงมาที่ unprofitable trader ครับ เป็นเรื่องจริงครับแต่ยากที่จะทำใจยอมรับได้ นอกจากคุณจะโดน โดนให้เจ็บ หรือว่าคุณต้อง ขาดทุนหนัก หลายครั้งจนกระทั่งเออยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงว่ะ ฉันพยายามสู้รูนี้ไม่ไหวแล้วว่าฉันต้องเปลี่ยนตัวเองครับนี่เป็นเรื่องจริงนะ ดังนั้นครับ พยายามนะ ผมผมได้แค่บอกเพราะว่าเรื่องนี้การเทรดเป็นเรื่องความเชื่อนะ คุณจะเปลี่ยนได้ ในเมื่อ คุณเชื่อเต็มประตูหรือคุณเชื่อเต็มหัวใจว่ามันใช่นะฮะ แล้วจากนั้นฮะ ถ้าคุณยังไม่เชื่อล่ะ ผมจะมี ข้อเปรียบเทียบให้คุณดูอีก กลยุทธ์สองกลยุทธ์ครับ A กับ B ฮะ กลยุทธ์ A ครับ ชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกครั้งที่ชนะได้กำไรแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรแค่หนึ่ง หนึ่งเหรียญแล้วกันนะ แต่ขาดทุนคุณยอมเสียหนักถึง ยี่สิบ เหรียญ นี่เป็นเรื่องจริงนะ คือ ระบบเทรดที่มี win rate สูงนั้น มักจะ take profit ไวเสมอครับ แล้วก็ตัดขาดทุนช้าเสมอครับ เพราะอะไรครับ ถ้าคุณ take profit ไว win rate คุณจะสูงครับ ถ้าคุณตัดขาดทุนช้า หุ้นตัวนั้นมันอาจจะกลับมาเท่าทุนให้คุณขายได้กำไรก็ได้ คุณ get ไหมทำไมระบบที่ คนอ้างว่ามี win rate สูง มันจึง win rate สูงได้เพราะเนี่ย take profit ไว กำไรหนึ่งช่อง take ละ แต่ถ้าขาดทุน จะทนไม่ได้ครับ จนกว่ามันจะดีกลับมากำไรหนึ่งช่องค่อยขายครับ นี่เป็นสิ่งที่จะว่าไปก็มันก็ make sense นะ แต่มองในมุมของของคนทั่วไปที่ที่ไม่ได้เจอสนามเยอะๆครับไม่ลงสนามเยอะ แต่ว่า ถ้าคุณเทรดบ่อยนะครับ คุณจะรู้ว่า โอ้โหฮะไอตัวที่คุณไม่ขายไม่ขาดทุนแล้ว มันจะบีบหัวใจคุณมากเลยอู้ลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกแล้ว ถึงจุดหนึ่งครับ คุณจะเริ่มหน้ามืดถัวเฉลี่ยขาดทุน แล้วคุณจะยื้อไปเรื่อยครับนี่ฮะ ไอตัวนี้แหละ มันคล้ายกับว่าคุณมีบาดแผลแล้วคุณไม่รักษามัน คุณจะ ทิ้งเอาไว้ให้มันรักษาเองครับ ซึ่งอันตรายมากนะฮะ แล้วไงครับ ระบบเทรดที่มี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกครั้งชนะคุณได้หนึ่งเหรียญ แต่พอขาดทุนคุณยอมเสียหนักถึง ยี่สิบ เหรียญ ฟังดูดีแต่ว่าการแพ้แค่ครั้งเดียวนะ ถ้าคุณไม่ขายไม่ขาดทุน และคุณนั้นหน้ามืดถัวเฉลี่ยขาดทุนนะ การแพ้แค่ครั้งเดียวครับ พังเลยนะ หมดตัวเลยครับ นี่ไม่ใช่กลยุทธ์ครับ แต่มันคือระเบิดเวลาที่รอวันทำลายตัวคุณครับ เนี่ยคุณจะเป็นเลมมิ่งเนี่ยเนี่ย นี่เป็นเรื่องจริงนะ เป็นเรื่องจริงที่ไม่มีใครเถียงได้ คุณอาจจะรอดในวันนี้ครับ แต่อีกไม่นานฮะ คุณโดนนะเพราะอะไรครับ คุณกำลังขับรถโดยที่ไม่เหยียบเบรกครับ นี่เป็นเรื่องจริงฮะ ต่อมาก็ยุทธบีครับ ชนะเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ win rate สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่พอชนะคุณได้สอง พอขาดทุนคุณแพ้เนี่ย คุณขาดทุนเสียแค่หนึ่งครับ แม้จะชนะน้อยกว่า แต่พอคุณทำซ้ำมากพอครับ กำไรก็จะสะสมมากขึ้นเลยครับ นี่คือระบบที่ ยอมรับการขาดทุน แต่ ไม่ทำให้ล้มละลายครับ นี่เป็นเรื่องจริงที่ นักเทรด stage สามนะครับเขาเป็นกันฮะ เขามี win rate เพียงแค่นี่แหละประมาณเนี้ยสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ แต่ด้วยความที่เขา cut loss short และเขา let profit run เขาก็จะมี ผลงานเป็นแบบนี้นะฮะ โดยสรุปนะครับ มือใหม่นะครับ อย่ามัวไล่ล่าหากลยุทธ์ที่มี win rate สูงเลย นั่นเป็นการอาจจะนะ อาจจะหลอกลวงคุณสูงมากครับนะ แต่ให้คุณลองเปิดใจครับ เรียนรู้ระบบเทรดที่แม้จะแพ้ บ่อย แต่ก็ยังรอดแล้วก็มีกำไรเมื่อเวลาผ่านไปครับ อย่ากลัวการขาดทุนครับ เราต้องควบคุมขนาดให้มันเล็กไว้ก่อนนะฮะ เพราะสิ่งที่คุณควรตั้งเป้าจริงคือ ไม่ใช่การเลี่ยงการขาดทุนนะครับ แต่เป็นการ สร้างระบบที่ ยอมรับการแพ้ได้ แต่ยังทำกำไรได้ได้ยาวครับ นึกถึงพี่มาร์คมาเนวนี่ครับบอกว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เคยชอบระบบเทรดที่มี win rate สูงเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่เอาหรอก ผมยอมนะ ที่ใช้ระบบเทรดที่มี win rate เป็นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรครับ มันเปิดโอกาสให้ผมผิดได้ พอผมยอมรับผม พอผมมีระบบที่ผมคิดผิดได้ แต่ผมเสียน้อยเนี่ย การเทรดของผมนั้นจะมีความนิ่ง แล้วก็มีความเป็นกลาง แล้วก็มีความเสถียรมากกว่า แทนที่จะเมื่อเปรียบเทียบกับระบบ win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ผมจะกดดัน ผมไม่ชอบความกดดัน ผมไม่ชอบเทรดเพื่อที่จะคาดหวังว่าผมต้องชนะทุกครั้ง ผมทำไม่ได้ แต่พี่มาว่าผมยอมที่จะใช้ระบบเทรดที่มี win rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมผิดบ่อย แต่ถ้าผมผิดและเสียน้อย ผมไม่ซีเรียส จนเราผมจะรอจนกระทั่ง ได้ผู้ชนะที่กำไรก้อนโตกว่าหลายเท่า ผมเทรดระบบเทรดเนี่ยผมสบายใจมากกว่า นี่แหละทำให้เขา ได้กำไรสำเร็จจากการเทรดครับ ปั้นพอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ติดต่อเนื่องกันครับ ก็เป็นเดียไปคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ